19เทวตาอุโยชนะคาถาทูกขปัตตาชนิทูคาพยาปตตาจนิพยาโสกัปปัตตาชนิโสกามนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปัตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพสัมกติสิทธิยาทานังท้าทันตุสัทธายาซีรังรักขั้ตุสัพทา ภาวนาพิรุตตาโมตุขะชั่นตุเทวตาคาตา20สัพเพุทธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพระรังัรหันตานันจะเตชนณาักขังขันธามิสสะปะโสสัพเพุทธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพระราหัรหันตานันจะเตชนณาักขังขันธามิสสะปะโส สัพเพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจายังผ้ารังอรหันตานันจเตเจนาระขังมปัญธามิสัพพโซสัพเพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจายังผ้ารังอรหันตานันจเตเจนาระคังปัญธามิสัพพโซสัพเพพุทธาภราปตตาปัจเจกานันจายังผ้ารังอรหันตานันจเตเจนาระขังปัญธามิสัพพโซ ส,ส,สัพเพภูธาปราปตตาปัจเจกานันจะยังพ้าหลังอระหันตานันจะเตเชะนะลักขั้งข <ส Nike S 2> so. ันธามิสัพพโซสัพเพุทธาปราปตตาปัจเจกานันจะยังพ้าหลังอะระหังตานันจะเตชะนาลักขั้งขันธามิสัพพโซสัพเพุทธาปราปตตาปัจเจกานันจะยังผ้าหลังอะระหังตานันจะเตเชะนาลักขั้งขันธามิสัพพโซ สัพเพมุตฺตาปราภตฺตาปจฺจยากานํตยฺยภรํอรหันตานํจตฺเตนเชนรักฺขํปนฺถาวิสปฺปสํ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐาอนอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัตยายบดสวดมนต์พระสูตรพระปริตและพระคาถา,าเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่อ,อนุโมทนาแล้วโปรดทำหน่วยควให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระพิตตายอดเศรษฐีเลียนยอดเศรษฐีเลียนว่าพวงของแปดตลอจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปีรษจงสำเร็จศักดิทธิ์ุกประการเถิด